สวัสดีครับท่านผู้ชมสถานีโทรทัศน์ช่องสุวรรณภูมิ ผมอาจารย์ทวีศักดิ์ สูทกาวาทินผู้ดำเนินรายการ สมัชชาประเทศไทยออกอากาศเป็นประจำทุกวันศุกร์ระหว่างเวลา 11.30 ถึง 12.30 นาฬิกานะครับ สามารถรับชมได้ผ่านทาง เคเบิลทีวีด้วยนะครับแล้วก็ทางเว็บไซต์ของนิด้า สัปดาห์นี้เราจะคุยกันต่อในเรื่องของงานประชุมวิชาการ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะครับหรือที่เรียกกันทั่วๆไปว่านิด้า เป็นการประชุมทางวิชาการ ในหัวข้อเรื่องฝ่าวิกฤตประเทศไทยทางเลือกสู่สังคมใหม่ วันนี้ผมมีนักวิชาการที่มาร่วมออกรายการนะครับท่านแรก ท่านรองศาสตราจารย์ดร.จิรประภาอัครวบรนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านอาจารย์จิรประภาเป็นคณบดีคณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับก็คงจะมา ให้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการสัมมนาทางวิชาการในส่วนที่อาจารย์รับผิดชอบนะครับท่านที่สองนะครับ ดร.กำพลแสวงบุญสถิตนะครับ อาจารย์กำพลเป็นรองคณบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนาของคณะภาษาและการสื่อสารของนิด้าครับ ก็คงจะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของ งานวิจัยที่จะนำเสนอในงานประชุมวิชาการในส่วนของคณะภาษาและการสื่อสารนะครับท่านที่สาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับครับ
ครับ อาจารย์พิชัยเป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการของคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับก็คงจะ มาเล่าให้พวกเราฟังถึงประเด็นที่เป็นสาระสำคัญของงานวิชาการที่จะนำเสนอในงานประชุมวิชาการดังกล่าวนะครับท่านสุดท้ายของวันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐฐาวินิตนัยภาคนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ณัฐฐาวันนี้ไม่ได้มาในฐานะของผู้ดำเนินรายการนะครับ อาจารย์ณัฐฐาเป็นรองคณบดีฝ่ายบริหารของคณะรัฐประศาสนศาสตร์ก็ คงจะมา เล่าให้พวกเราฟังถึงประเด็น ทางวิชาการที่จะนำเสนอในงานประชุมวิชาการ ที่ ของสถาบันนะครับ ผมจะขออนุญาตเริ่มจากท่านอาจารย์จิรประภานะครับว่า ประเด็นทางวิชาการที่ทางคณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ได้ นำเสนอในงานสัมมนาทางวิชาการเนี่ยจะมีประเด็นสำคัญสำคัญอะไรบ้างครับ
ค่ะจริงแล้วที่คณะเนี่ย ที่ บทความที่ผ่านการคัดเลือกนะคะจะมีทั้งหมด5บทความด้วยกันนะคะ
ครับ
ก็จะมี4บทความเนี่ยจะเป็นเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และการบริหารทรัพยากรมนุษย์ด้วยนะคะแล้วก็จะเกี่ยวข้องกับในเชิงของภาครัฐจะมีอยู่เพียง ชิ้นเดียวนะคะที่เป็นบทความที่เกี่ยวข้องกับทางภาคเอกชนนะคะ
ครับ
ซึ่งถ้าลองดูแล้วเนี่ยจะเห็นว่า ในมี3ใน5บทความที่เกี่ยวกับภาครัฐเนี่ยนะคะจะพบว่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาข้าราชการแห่งอนาคต อยู่2เรื่องนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งจะเป็นเรื่องของ การบริหารผลการปฏิบัติงาน
ข้าราชการในอนาคตจะต่างจากข้าราชการปัจจุบันเยอะไหมครับท่านคณบดีครับ
ค่ะพอดีตรงนี้เป็นโจทย์ทางสำนักงานกพ.นะคะ
ครับ
ที่มีคณาจารย์ของทางเราเนี่ยไปทำวิจัยไว้นะคะเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
เขาก็ให้เหมือนกับดูซิว่าในอีก10ปี20ปีข้างหน้าเนี่ยข้าราชการไทยเนี่ย ควรจะมีคุณลักษณะอย่างไรที่เรียกว่า competency หรือนะคะอย่างนั้นนะคะแล้วก็
ครับ
ส่วนอันนั้นเนี่ยจะเป็นทางท่านอาจารย์สมบัติกุสุมาวลีเป็นคนทำวิจัยก็คือเป็นลักษณะของ future study นะคะ
ครับ
ซึ่งท่านอาจารย์เขาก็ไปทำการศึกษาในเชิงของ ทางเชิงคุณภาพนะคะก็ไปหา
ครับ
กลุ่มผู้ที่จะให้ภาพของราชการในอนาคตได้นะคะซึ่งก็จะมีคุณลักษณะออกมา 3-4 ตัวด้วยกัน
ฟังดูน่าสนใจนะคงต้องติดตามมาร่วม
ค่ะยังไม่บอกว่าเป็นอะไร
ประชุมวิชาการครับ
ยังไม่บอกว่าเป็นอะไรนะคะที่ได้มาแต่ว่าอันนี้ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับวิธีการวิจัยในรูปแบบนี้ฉันคิดว่า
ครับ ครับ
รูปแบบที่อาจารย์เสนอเป็นวิธีการวิจัยที่น่าสนใจคือตัวเองอ่านแล้วก็ยังรู้สึกว่า
ครับ
มันสามารถศึกษาได้นะบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะจะรู้ได้ยังไงว่ามันใช่ไม่ใช่นะมันก็อยากจะให้ติดตามนะคะว่ารูปแบบแบบที่ใช้ในการศึกษาแบบนี้
แล้วข้าราชการพันธุ์ใหม่
ค่ะ
ในอนาคตเนี่ยมันจะ มีส่วนในการช่วยเราฝ่าวิกฤตประเทศไทยไป สู่ทางเลือกใหม่ในอนาคตได้ยังไงครับอาจารย์ครับ
ถ้าอย่างนั้นต้องไปดูงานวิจัยที่ตัวเองทำอันนี้ก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งพอดีได้มีโอกาสได้ร่วมเสนอบทความครั้งนี้ด้วยนะคะจะเป็นเรื่องของการศึกษาเพื่อวางระบบการพัฒนาข้าราชการแห่งอนาคตอันนี้จะเน้นในเรื่องของ
ครับ
HRD System ต้องเรียกอย่างนั้นคือการระบบการพัฒนาคนของราชการนะคะซึ่ง
ครับ
จะมีเรื่องของข้าราชการ กลุ่มที่ท่านอาจารย์พูดถึงข้าราชการพันธุ์ใหม่
อ่า
ที่ตอนนี้เราเรียกว่า นักเรียนนปร.
ครับ
นักบริหารการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยนะคะก็จะเป็นหนึ่งในกลุ่มนั้น
หรือที่อันเดียวกับที่เขาเรียกพวก fast track
ใช่ค่ะค่ะเขาเรียกนปร
นะ นปรนะ
ถ้าในศัพท์ของเขา
ย่อมาจากอะไรครับ
นักบริหารการเปลี่ยนแปลง
นักบริหารการเปลี่ยนแปลง
ระบบ ภาครัฐอะไรเงี้ยนะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็อยากเรียนว่าอย่างการศึกษาที่จะนำเสนอเนี่ยก็ไปศึกษา
ครับ
best practice 15 ประเทศนะซึ่งเราก็ใช้เกณฑ์ของIMD นะคะที่มีการ report ranking ประเทศ
ครับ
มีการศึกษาในรูปแบบของ e-governance นะคะแล้วก็ doing business 3 เกณฑ์ก็ใช้เป็นตัวจับ
อืม
15 ประเทศออกมา แล้วก็สังเคราะห์ออกมาว่าการพัฒนาข้าราชการในแบบ
ครับ
ในแต่ละประเทศเนี่ยเขาทำกันยังไง
ครับ
นะคะก็วิเคราะห์ออกมาเป็น 6 ระบบ
อืม
นะคะแล้วก็นำเสนอเป็น blueprint ของกพ.ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางอกพ.ก็รับรองตัว
ครับ
blueprint อันนี้แล้ว เหลือแต่กำลังจะแยกส่วนออกไป
ครับ
implement ในแต่ละปี อันนี้ก็
ครับ
ถ้าใครมาฟังเนี่ยถ้าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับภาครัฐ แล้วก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาข้าราชการก็จะเห็นภาพ
อืม
ของการพัฒนาคนทั้ง framework เลย แล้วก็จะมีเทคนิคของการพัฒนาในรูปแบบต่างๆนะคะแล้วก็เป็นไปตามที่เรียกว่าแท่งใหม่
ครับ ครับ
ของข้าราชการ4แท่งนั้นนะคะ
ที่เขาเปลี่ยนแปลงระบบบริหารงานบุคคลของภาครัฐไป
4 ที่ ใช่ค่ะ
สู่ระบบใหม่
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตอบโจทย์ได้ทั้งหมดเลยว่า
อืม
สีแท่งเนี่ยจะพัฒนายังไงเวลาไหนควรจะ
ครับ
ได้รับการพัฒนาประเภทไหนอย่างไรนะ
ครับ
งานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งที่อยากจะนำเสนอเป็นของรองศาสตราจารย์ดร.กัลยาณีคูณมี
ครับ
นะคะซึ่งพวกเราถ้าเป็นภาครัฐเองเนี่ยจะอยู่ในระบบของการบริหารผลงานอยู่ มาตั้งแต่ปี 47 ถูกไหมคะ
ครับ
นะคะจนถึงปัจจุบันเนี่ยท่านอาจารย์เองเนื่องจากความเชี่ยวชาญอาจารย์เนี่ยจะเป็นทางด้านเกี่ยวกับการประเมินการ compensation and benefit การให้ผลตอบแทนรางวัลนะคะอาจารย์ก็ได้ไปทำวิจัยในลักษณะของคล้ายๆกับ
ครับ
ประเมินรูปแบบที่ทางกพร.อันนี้งานของกพร.ที่ให้รางวัลเราอะค่ะ
อืม ครับ ครับ
นะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยมันจูงใจหรือเปล่านะคะแล้วก็ตัวระบบแบบนี้มันช่วยทำให้ประสิทธิภาพงานภาครัฐดีขึ้นไหมนะคะซึ่งท่านอาจารย์ก็ศึกษาทั้งเชิงของปริมาณและเชิงคุณภาพนะคะโดยการที่ไปสัมภาษณ์ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยถึง
อืม ครับ ครับ
20 หน่วยงาน
อืม
นะคะเรียกว่าเป็นร้อยกว่าท่าน 124 ท่าน
ครับ
นะคะตั้งแต่ผู้บริหารระดับกรมอุดมศึกษาก็สัมภาษณ์แล้วก็ผู้บริหารระดับจังหวัดนะคะแล้วก็ทำ
ครับ ครับ
survey เนี่ย 1,600 ชุด
อืมน่าสนใจนะฮะ
นะคะซึ่งงานชิ้นนี้ค่อนข้างจะใหญ่นะคะแล้วก็ได้ผลวิจัยออกมาเนี่ยเพื่อจะทำให้กพร.เนี่ยเห็นภาพในการที่จะไปเสนอแนะต่อว่าในปีต่อๆไปเนี่ยในรูปแบบของผลรางวัลเนี่ยที่จะไปผูกโยงกับผลการปฏิบัติงานเนี่ยควรจะเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
ไม่ควรจะบอกใช่ไหมคะว่าผลเป็นยังไงต้อง
ไว้ให้มาติดตามนะพวกเพื่อนเพื่อนข้าราชการนะครับถ้าสนใจงานวิจัยของท่านอาจารย์กัลยาณี
ค่ะ
นามสกุลคูณมีนะครับเป็นคู่ชีวิตของคุณประพันธ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ อันนี้ต้องบอกด้วยใช่ไหม
ครับอันนี้ก็จะได้เป็นแรงจูงใจนะครับ
<laughs> ต้องอ้างอิงด้วยใช่ไหมจะได้เป็นแรงจูงใจอะ
เอ่อ พวกเราคงจะคุ้นเคยดีนะครับในเรื่องนี้เนี่ยก็คือการปฏิบัติงานตามระบบงานกพลนะครับแล้วก็ ในระบบงานนี้เขาจะมีการแจกรางวัลหรือโบนัสสำหรับ